สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel มาค่ะวันนี้สวยจะพามาซักผ้าขี้ริ้วกัน <laughs> ซักผ้าขี้ริ้วให้สะอาดคราบสกปรกออกกลิ่นอับชื้นเหม็นอะไรต่างๆนะคะหายนะคะแล้วก็ไม่มีเชื้อแบคทีเรียตกค้างนะคะและที่สำคัญนะคะมี trick อีกหนึ่ง trick นะคะที่เราใช้น้ำที่เหลือๆเนี่ยนะคะไปทำประโยชน์ต่อได้อีกนะคะเพื่อนๆจะมาติดตามรับชมด้วยกันค่ะไปค่ะไปค่ะ และนี่ก็คือผ้าขี้ริ้วนะคะที่สวยใช้งานแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือเป็นผ้าม็อบนะคะที่สวยใช้ oil นะคะสำหรับ ม็อบลูบเอาฝุ่นจากพื้นบ้านนะคะออกนะคะสวยก็จะใช้สักครั้งหรือสองครั้งนะคะสวยถึงจะซักทีนะจ๊ะส่วนอันนี้เป็นผ้าเช็ดจานโดยเฉพาะนะคะเวลาเราเช็ดอะไรก็จะเหลืองๆคล้ำๆหม่นๆเนาะถ้าใช้ไปนานๆผ้าขาวก็จะดูไม่น่าใช้เนาะก็เดี๋ยวสวยมาทำความสะอาดด้วยสวยแยกนะคะส่วนอันนี้นะก็เป็นผ้าพวกเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นต่างๆนะทำความสะอาดนะตามเฟอร์นิเจอร์นะคะสวยก็จะแยกนะคะแยกอย่างนี้เลยนะคะ มาค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ สวยแยกนะคะเพื่อที่ว่า เรารู้นะคะว่า แต่ละอย่างเราใช้เนี่ยกับอะไรเนาะ ผ้าชนิดไหนเราใช้กับอะไรนะคะ อันนี้ก็เมื่อก่อนก็เคยเป็นผ้าใช้ในครัวนะตอนนี้ก็ลดตำแหน่งไปเป็นผ้าถูพื้นผ้าเช็ดพื้นเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็ผ้าม็อบนะคะทำให้เขาน่าใช้อยู่เสมอนะคะที่สำคัญคือกลิ่นไม่อับนะคะกลิ่นไม่อับความสกปรกออกไปนะซักผงซักฟอกอย่างเดียวไม่อยู่นะจ๊ะลองทำแบบนี้กันดูนะจ๊ะ อ่ะ นี่นะสวยแยกไว้อย่างนี้มาค่ะมีอะไรบ้างผงซักฟอก ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปผงซักฟอก เบกกิ้งโซดานะคะใส่ลงไปใส่ลงไป นี่นะคะใส่ลงไป น้ำส้มสายชู ใส่ลงไป อย่างนี้นะคะไม่ต้องเยอะนะคะอย่างละนิดละหน่อยนะคะหลังจากนั้นนะ ก็นี่เลยทำอย่างนี้ง่ายๆนะคะ คลุกเคล้าก็ให้เข้ากันนิดหนึ่งนะคะอย่างนี้ อันนี้ก็อย่างนี้ เห็นกันนะอย่างนี้ นี่นะคะ แช่ทิ้งไว้นะคะว่างเมื่อไหร่ค่อยมาซักนะคะคุณจะเห็นความแตกต่างนะคะเดี๋ยวสวยจะแช่ไว้สักพักนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ว่า ก็นี่น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะเรามาสังเกตดูกันนะคะเห็นไหมคะว่าน้ำนะคะสังเกตดูดีๆนะคะน้ำจะมีความดำออกมานะก็จะแยกส่วนออกมาเลยนะคะนี่แหละคือปฏิกิริยาของเขานะเขาจะแยกนะคะความสกปรกอะไรต่างๆนะก็จะถูกผลักดันออกมานะคะเห็นไหมคะว่าสีน้ำจะขุ่นๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นผ้า เช็ดจานเนาะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยสกปรกแต่ว่าเดี๋ยวสวยจะให้ดูอันนี้นี่เห็นไหมว่ามีความดำแยกชั้นเลยนะคะนี่คือเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นไหมว่าความดำก็แยกชั้นออกมา เห็นไหม นี่แหละนี่แหละสิ่งที่สวยอยากบอกนะจ๊ะ เห็นกันแล้วนะมาสวยจะซัก ก่อน ผ้าเราจะขาวสดใสนะคะ ไม่ดูสกปรก ผ้าที่แบบเคยเหลืองๆหม่นๆนะคะ เวลาซักตากแห้งแล้วนะคะ เขาจะ ขาว เขาจะขาว ขาวเลยแหละนะคะ ขาวแบบขาวขาวอะ ขาวกว่าซักผงซักฟอกธรรมดานะคะ แล้วก็ไม่ต้องขยี้มากด้วยนะคะ เพราะว่า ความสกปรกเขาออกไปอยู่แล้วนะคะ ขยี้แค่นี้พอ งานบ้านไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แค่เรา ต้องหาวิธีทำให้มันประหยัดแรง อ่ะ นี่ ส่วนน้ำนี้ สวยไม่ทิ้งเปล่านะ อันเนี้ย สวยจะเอาไปเทลงชักโครก ทำให้ชักโครกเราไม่มีกลิ่นเหม็นนั่นเองนะจ๊ะ กระมังนี้ มาต่อกันกระมังนี้ อันนี้เป็นผ้าเช็ดเฟอร์นิเจอร์นะคะ เช็ด ผ้า ส่วนอันนี้ สวยจะไปเทใส่ตรงซิงค์อ่างล้างหน้า แล้วก็ท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำนะคะ อันนี้ มาต่อด้วยอันนี้ ขยำขยำก็พอ เขาออกแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นน้ำดำเขาไหม อันนี้บังวะ นี่นะคะ ขยำขยำแค่นี้นะคะ บิดบิด เห็นไหมคะ สีสันสดใสขึ้นมาทันทีนะจ๊ะ ความดำความหมองตรงนี้ ส่วนน้ำนี้สวยจะเทลงตรงนี้เลย ท่อน้ำทิ้งเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ประโยชน์ของเขานะคะ เอาไปตรงไหนที่มันจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ มีท่อมีอะไรทิ้งลงไป เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปนะคะ ซักล้างน้ำตามปกติ เอาไปตากเลยจ้ะ นี่นะ เห็นไหมว่าน้ำดำแทบจะไม่มีแล้ว ออกไปหมดแล้วน้ำดำ กลิ่นอับก็ไม่มีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องง้อน้ำยาละลายออยอีกต่อไป เมื่อก่อนนี้สวยต้องใช้น้ำยาละลายไอ้พวกน้ำมันออยพวกนี้นะถึงจะซักออก แต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยนะ สูตรนี้ซักได้หมดนะคะ ผ้าถูพงถูพื้นสวยก็ซักแบบนี้นะคะ ไม่เปลืองตังค์ด้วย เรื่องของเรื่อง นี่เห็นไหม เสร็จไปหนึ่ง ดูสิ ไม่กิ๊ก ไม่ยาก งานบ้านไม่ยาก ผ้าขี้ริ้วนี่สำคัญนะ เป็นอะไรที่ต้องใส่ใจเขา เพราะเขาจะไปทำให้ทุกส่วนของบ้านเราสะอาดนะคะ ผ้าขี้ริ้วจำเป็นต้องเป็นผ้าที่สะอาด ยิ่งเลอะยิ่งต้องสะอาดนะจ๊ะ ผ้าพวกนี้สวยเคยเอาไปเช็ดสีมาแล้วนะ สีทาบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมดูสิ ดูดิเห็นไหม ใสขึ้นมาทันที จากที่ผ้าเลอะๆเขอะๆนะคะ ก็ทำให้น่าใช้ เนี่ยเห็นไหมว่าร่องรอยที่สวยเคยเอาไปเช็ดสีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสารพัดสีเลย แต่ดูนะว่ายังดูสะอาดน่าใช้นะจ๊ะ ทีนี้ก็ ผ้าเช็ดจาน ผ้าเช็ดจาน วันหนึ่งอ่ะสวยใช้ผ้าขี้ริ้วเยอะมาก <laughs> สวยจะไม่ค่อยใช้ซ้ำนะ ใช้ เช็ดให้สะอาดสะอาดไปเลย ถ้าเราซักบ่อยๆทำความสะอาดบ่อยๆมันก็ ซักง่ายอ่ะมันซักง่ายนะไม่ใช่ว่าใช้จนดำจนเหม็นจนเกลอะนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แม่บ้านเรานะคะต้องคิดนะคะ ให้ดูกัน นี่เวลาตากมาแล้วนะตากมาแล้วสีเขาจะขาวขึ้นกว่านี้นะจ๊ะดูอย่างนี้ก็สะอาดขึ้นแล้วนะแต่พอถ้าผ้าแห้งแล้วเขาจะดูดีกว่านี้เยอะนะคะดูดีขึ้นมาทันทีทันใดนะคะเหมือนผ้าที่เรา ซื้อมาใหม่ๆเลยทีเดียวนะจ๊ะทีนี้เราก็ไปตากนะคะคลิปนี้นะคะก็ได้มาถึง2ทริคเนาะ น้ำที่เราแช่นะคะได้ซักผ้าให้สะอาดขาวไม่เหม็นอับแล้วนะคะน้ำที่เราซักเสร็จเอาไปเทลงตามท่อนะคะน้ำทิ้งต่างๆจะทำให้กลิ่นไม่เหม็นอับนะคะกลิ่นห้องน้ำกลิ่นซิงค์ล้างจานอะไรของเราก็จะกลิ่นดีขึ้นแล้วก็บ้านเราก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นอีกต่อไปนั่นเองนะจ๊ะคลิปนี้ได้2เด้งนะจ๊ะสวยก็จะเอาผ้าขี้ริ้วไปตากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสวยหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะแก่พ่อบ้านแม่บ้านอย่างเรานะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะ Love you everybody thank you so much bye bye.